อะไรนะ
โรงหนังนี่เขาไม่ให้ เอาขนมเข้ามานะ
อันนี้มันเป็น
มันไม่ใช่โรงหนังค่ะ
หนังกลางแปลง
หนังสมัยโบราณนู่น
จะพาไปดู จอมันจะใหญ่มากเลยนะ ตอนเย็นจะไปไหม
เอ้ยหนูเคยไปนะ เคยไปนะจอใหญ่ๆไม่มีที่นั่งให้เรานั่งตรงหญ้า หรืออะไรใช่ไหม
หนูเคยไปตอนไหน
ใช่ไหม เคยไปแม่กระบาลหนูไปนะ
ตอนไหน
จอใหญ่ๆอือฮึแล้วก็มีที่นั่งให้เรานั่ง
หนังจอใหญ่
แต่มันไม่ใช่ไม่มีที่นั่งให้เรานั่งตรงหญ้า
เราต้องเอาเสื่อไปด้วย
เสือปูไว้ให้คนนั่ง
เออ
เสือให้เรานั่งก็ได้
ใช่ แล้วหนูจะเอาอะไรไป
เสื้อขนม น้ำโค้ก แล้วก็
อันไหนว่าโรงหนังไม่ต้องเอาของกินไปไง ไม่ใช่เหรอ
อันนี้โรงหนังอีกแบบ
ฮะ
มันจะมีที่นั่งแล้วจอทีวีจะหน้าใหญ่
หนูจะไปดูไหมคืนเนี้ยไปไหมแม่จะพาไป ไปหรือเปล่า
มาไปตอนนี้เลย
ตอนนี้อะไรเขากำลังตั้งอยู่
เขาตั้งถึงตอนมืดเหรอ
ใช่ อืม
ไปดูไหม
ไปดูอะไรแม่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย หนูอยากไปหนูต้องรีบอาบน้ำนะ โอเคไหม
จนอาบน้ำตั้ง
ค่ะ เดี๋ยวจะไปกัน ไปไหม
แม
ไปจริง หนูจะเอาใครไปมั่ง หนูจะให้ใครไปมั่ง
่
แล้วใครอีก
แล้วก็ พี่จอง
ให้ใคร แล้วใครอีก
แล้วก็ เนื้อ
หนูต้องเตรียมเสื่อไปนะ เสื่อใหญ่ๆนะ
โอเค แล้วก็ พี่อุ้ม
อ้าว
ไม่ไป
ยายจ๋าก็ได้ แล้วก็ยายเดือง แล้วก็พ่อจ๋า แล้วก็ พี่อุ้ม
โอ้ย เสื่อเล็กนิดเดียวไปกันเยอะแยะเลยเหรอ มันจะนั่งพอวะ
ไม่ใช่ ไปให้หมดคนเลยไม่ต้องเหลือคนที่อยู่บ้านเลย
โอ้โหดูนั่งขี้เหร่มาก นั่งสวยๆหน่อยลูก เป็นผู้หญิงนั่น นั่งสวยๆอายิ้มหวานๆหน่อยดูสิ
แม่ แม่หนูต้องมาไม่กล้ากระโด
อ่ะยิ้มก่อน
ด
อ่ะยิ้มใส่แม่ก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย